สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ซ่องตาต้าฟ้าใสสิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่อันนี้จ้ะ มีข่า ตะไคร้แล้วก็พริก กับหอมแดงกระเทียม ใส่ลงไปเลย ใส่เผ็ดๆจ้ะเพราะว่าบ้านนี้กินเผ็ด แล้วก็ใส่ปลาด้าจ้ะ เนี่ย ปลาด้าหรือว่าปลาแหลกนั่นเอง <laughs> จ้ะ ลงไป สองทัพพีจ้ะ ใส่ พอมัน แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยพี่น้อง ต้มไก่ใส่น้ำหนักปลาร้าไปด้วย โอ้ ล่นบ่นี่เนาะ สิล่นบ่นี่ ล่นเลยจ้ะ แล้วก็ตีนไก่จ้ะ ตีนไก่ โอ้ คือเต็มหม้อแต่พี่น้อง ใส่สิหม้อ กระทะน้อยไป รอให้เดือดจ้ะ ปิดฝาไป ต้มกะทิจ้ะพี่น้อง กะทิ ต้มมันนั่นแต่ก็ต้มกะทิต่อจ้ะเดี๋ยวก็จะมาตำ แกะไก่ใส่จ้ะพี่น้อง ตำพริกเดี๋ยวก็แกะไก่ใส่ อันนี้เนื้อไก่จ้ะ แล้วก็ตำ ใส่ปลาทูน้ำจ้ะ ปลาทู ตำปลาทู แล้วตำแล้วเด้อจ้ะ ตำแล้วแล้วก็ จะไป ผัดใส่กับน้ำกะทิ ผัดกะทิจ้ะ ผัดกะทิพี่น้อง ไอ้พริกแกงที่เราตำ เอามาผัดกับกะทิ ผัดให้มันมีกลิ่นหอมออกมาจ้ะ พี่น้องขนมจีนเสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะ คนให้เบิ่งจ้ะ นี่ กำลังห่อนๆเด้อพี่น้อง เด้อกินน้ำกัน จ้ะ น้ำยาไก่ผสมกับปลาทู อ่าอันนี้ผัก นี่ผัก ผักเคียงจ้ะ มีต้นหอมแล้วก็บ่ได้หั่นแล้วก็ จะกินจังหั่นเอาแต่ว่าท่านได้หั่น นี่ผักบุ้ง แล้วก็กระดำ นี่กระดำ แล้วก็ไอ้นี่ ขนมจีนจ้ะ ซื้อเป็นแข่งแบบนี้มาจ้ะ จ้า จ้า เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้ะ